สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและพี่น้องทั้งหลายครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 15 ครับ เดือน 8 2567 นะครับ วันนี้เตอร์ดินลำธารก็จะได้มีตัวเลขนำโชคมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชมครับ เผื่อว่าตัวเลขนำโชคตัวไหนที่ถูกใจดลใจเพื่อนๆพี่ๆก็จะได้นำไปเสี่ยงโชคพรุ่งนี้ครับ เพราะพรุ่งนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะได้ออกแล้วนะครับ ซึ่งตัวเลขนำโชคที่เตอร์ดินลำธารได้มานี้ก็มาจาก2แหล่งนะครับ ก็คือตัวเลขนำโชคได้มาจากจอมปลวกครับ หรือว่าเรียกกันสั้นๆว่าหวยจอมปลวก หรืออีก ชุดหนึ่งก็เตอร์ดินลำธารก็ได้มาจากที่ไปทำบุญหลายๆวัดนะครับ เรามาดูมารับดูรับชมกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนถูกใจเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวเลขนำโชคที่เตอร์ดินลำธารได้มาที่หวยจอมปลวกนี่ครับบนนี่ครับหวยจอมปลวกนะครับ อันนี้คือเน้นๆได้มาจากจอมปลวกครับ5ครับ ให้เน้นไปที่5เลยครับ เพราะว่าเตอร์ดินลำธารนี่ก็ไป ขอที่ จอมปลวกมาครับ ได้ มา5ครับ เน้นเลยครับ5ครับ นี่ครับ ที่วงไปให้ใหญ่ๆนี่ก็คือ5นะครับ5ครับ5แล้วก็จะมีมาอีกนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆไปจับใส่กันนะครับ หวยจอมปลวกที่เตอร์ดินลำธารไปเนี่ยได้มาก็คือได้มา4ตัวนะครับ คือ5เน้นไปที่5นะครับ5แล้วก็3ครับ5แล้วก็3ตัวที่2นี่ครับ1ครับ531นะครับ อันนี้ไม่เยอะครับไม่เยอะตัวครับ สำหรับหวย นำโชคถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ อยากนำไปเสี่ยงโชคครับ ตัวเลขนำโชคของเตอร์ดินลำธารนี้มีไม่มากครับ ไม่เยอะตัวนะครับ เอาไปจับใส่กันได้เลยนะครับ ซึ่งเตอร์ดินลำธารก็ได้มาจากที่ไปทำบุญมาหลายวัด แล้วก็ไป ขอมาจาก จอมปลวกนะครับ จอมปลวกครับ เผื่อว่าจะมีตัวไหนที่ถูกใจ เพื่อนๆพี่ๆครับ แต่หวยจอมปลวกของเตอร์ดินลำธารนี่แม่นมากครับหวยจอมปลวกครับ การันตีได้ครับ confirm ได้ครับว่าแม่นมากครับ เพราะเคยไปขอมาหลาย ครั้งแล้วครับ นานๆไปทีนี่แม่นครับ ท่านให้มานี่แม่นเป๊ะๆเลยครับ แต่ว่าเราต้องจับใส่กันให้ถูกนะครับ จับใส่กันให้ถูกครับ ตัวที่หวยจอมปลวกที่ได้มานี่ขอให้จับใส่กันให้ถูกครับ ถ้าจับใส่ถูกนี่ นี่ก็คือ8นะครับก็มี5381ครับ5381ครับอันนี้ก็คือเน้นๆบนเลยนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างครับ นี่ครับ เด่นครับเด่น1ครับข้างบนนี่ก็คือเด่น5ครับข้างล่างก็คือเด่น1ครับ เด่น1ครับ confirm ได้ครับ confirm ครับ นี่ล่างครับ1แล้วก็1ก็มาอีกครับ1ครับ การันตีครับยืนยันการันตีได้เลยครับ มอเตอร์ดินลำธารไป ขอที่หวยจอมปลวกแล้วก็ไปมาหลายวัดนะครับได้ก็มามีแต่5กับ1นะครับ อยากให้ทุกคนไปลองดูครับลองเสี่ยงโชคดูนะครับลองเสี่ยงโชคดูครับ ไม่เสียหายครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ นี่ครับก็คือ1581นะครับ สำหรับ คุณพี่ท่านไหนที่ต้องการ2ตัวนะครับให้จับคู่ใส่กันนะครับบางคนบอกว่าจะจับใส่ยังไงครับเดี๋ยวเตอร์เดียลำธารจะจับใส่ให้นะครับ จะเป็นคู่เลยนะครับจับใส่ให้เลยครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับ เราจะให้3คู่ครับเราจะให้3คู่ครับ คู่แรกนะครับ5คู่แรกครับให้ไปเลือกเอาแล้วครับ คู่แรกเตอร์ดีลำธารได้51ครับคู่แรกได้51คู่ที่2ครับ คู่ที่2นี่ก็คือ53ครับ หรือ35ครับคู่ที่2ครับ35นะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับ คู่ที่3ก็5มาอีกแล้วครับ5ครับ ไม่เยอะตัวครับไม่เยอะตัวครับน้อยๆครับเลือกเอาครับแล้วแต่คนไหนจะชอบตัวไหนครับนี่ฮะ ตัวเลขนำโชคของเต้ยเรียนลำธารนี่ไม่มากครับ มีน้อยตัวครับเลือกได้ง่ายๆครับ มาสเตอร์ดินลำธารนี้จะติดให้ดูเลยครับเราจะไม่เขียนนะครับเราจะติดให้ดูเลยครับ เผื่อว่าพรุ่งนี้ คุณพี่ท่านไหนจะมีโชคนะครับ นี่ครับ ส่วนข้างล่างนะครับตัวล่างนะครับล่างนะครับ ล่างนี่ก็มีไม่เยอะครับล่างครับ ล่างนี่ก็ให้เน้นไปเลยครับ1ครับ11ครับ11นี่ก็เป็นหวยที่เตอร์ดีลำธารไปทำบุญมานะครับก็เลยได้11มาครับ ลองไปเสี่ยงดูครับพรุ่งนี้ครับไม่เสียหายครับไม่เสียหายครับ5ครับ เพราะพรุ่งนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วนะครับพรุ่งนี้ครับ53นะครับนี่ครับ53นะครับ อยากให้ เพื่อนๆเน้นครับเน้นไปที่5เลยนะครับงวดนี้ครับเน้นไปที่5เลยนะครับ ก็คือ5นะครับ51นะครับ บางคนก็อยากเรียกร้องมาครับขอหวยวิ่งได้ไหมครับหวยวิ่งหวยวิ่งก็มีให้ครับหวยวิ่งครับหวยวิ่งจัดไปเลยครับ นี่ได้มาจากหวยจอมปลวกนะครับ ได้5มาตัวเดียวเลยครับหวยวิ่งครับ5ครับ และที่เตอร์ดินลำธารไปทำบุญมาครับก็ได้มาตัวนี้ครับ ลองดูครับลองดูครับไม่เสียหายครับพรุ่งนี้ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมด้วยนะครับถ้าชอบก็ค่อยไปเสี่ยงโชคครับถ้าไม่ชอบก็ดูเฉยๆก็ได้นะครับ นี่แหละครับ ก็ทวนนะครับ ให้เน้นไปครับข้างบนครับให้เน้นครับก็คือเด่น 5ครับ จะเป็น53 58 51อย่างนี้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะจับใส่กันนะครับ ส่วนเด่นล่างครับก็คือ1ครับ เด่นล่างก็คือ1ก็เน้นไปที่1 1 1ครับ15ครับ หรือ18ไปอย่างนั้นครับ ส่วนวิ่งนี่ก็คือวิ่งให้เต็มที่ไปเลยครับกับ5ครับ แล้วก็1ครับวิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบเจอกันคลิปหน้านะครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับ ไม่เยอะครับ ไม่พูดเยอะเก็บคอครับ ลองนำไปดูเสี่ยงโชคดูนะครับ สวัสดีครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับ